สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 666 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอแจ้งให้ทราบก่อนนะคะ ว่าถ้าท่านใดนะคะต้องการที่จะขายพระหรือเหมาพระหรือเช่าพระจากทางช่องนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทัก วันนี้ก็มีพระสวยๆพระบ้านๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงอายุ 91 ปี สงน้ำ จังหวัดเพชรบุรี ปี 2550 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะไม่มีห่วงนะคะเหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออุ้นวัดตาลกงเหรียญสงน้ำสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมพระพรหมหลังยันไม่ทราบที่สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญกรมพระพรหมหลังยันสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพหน้าผาปี 2557 สืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ 99 ปีแห่งศรัทธาสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพสภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญ8เซียนที่ระลึกครองราช50 ปีกาญจนาภิเษกปี 2539 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยค่ะค่ะสำหรับเหรียญ8เซียนนะคะ สภาพดีเหรียญนี้ขอที่200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินหลังหนุมานเชิญธง กฐินสามัคคีจังหวัดลพบุรีปี 2557 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อเพี้ยนนะคะวัดเกินกฐินสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 350 ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระปรมาจารย์อมตะมหาเถระหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษสภาพใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ มีการใช้มาบ้างนะคะสำหรับเหรียญนี้เหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะค่ะสำหรับเหรียญพระปรมาจารย์อมตะมหาเถระหลวงปู่หมุนสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญจตุธาตุธารามหลวงปู่ทวดเนื้อตะกั่วหลังยันสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะสำหรับเหรียญนี้นะคะมีการใช้มาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะคะค่ะสำหรับเหรียญจตุธาตุธารามหลวงปู่ทวดเนื้อตะกั่วหลังยันสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญมหายันพระนเรศวรมหาราชองค์ดำรุ่นป่าไพลีอริสตูพ่ายจังหวัดอยุธยาปี 2549 เนื้อทองแดงสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญมหายันพระนเรศวรมหาราชองค์ดำสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์ปี 2560 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์สภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์สำหรับเหรียญนี้นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเป็นเนื้อเงินนะคะเหรียญใหญ่น้ำหนักเยอะนะคะค่ะสำหรับเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะคะต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีเหรียญนี้ขอที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ปี 2517 สภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ก็มีการใช้มาเล็กน้อยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะคะปี 2517 สภาพใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเท่านั่งเต็มองค์หลังยันสภาพใช้เก่ามากน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็เป็นเหรียญเก่าอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเหรียญเก่าสมัยก่อนก็จะตื้นๆแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญเก่านะคะพระครูวิมลคุณากรวัดปากคลองมะขามเท่าสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมวัดช้างให้ไม่ทราบปีสร้างสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดิมๆนะคะขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนะคะวัตถุมงคลของท่านก็น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมนะคะไม่ทราบปีสร้างสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญเก่าปี24กว่านะคะหลวงพ่อกันวัดพระญาติอยุธยาเก่ามากสภาพใช้น่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เป็นเหรียญเก่าที่น่าเก็บน่าสะสมอีกหนึ่งเหรียญนะคะค่ะสำหรับเหรียญเก่าๆหลวงพ่อกันวัดพระญาติปี24กว่าสภาพใช้เหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดพระธรรมมูลจังหวัดชัยนาทหลังยันปี 2540 สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรนะคะสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระปิดตาหน้ากากเงินนั่งปืนหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน มหาอุดมหาอำนาจต่อโค้ดหมายเลขสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะถือว่าสวยเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้เป็นหน้ากากเงินนะคะค่ะสำหรับเหรียญพระปิดตาหน้ากากเงินนั่งปืนนะคะหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนสภาพดีเหรียญนี้ขอที่300ค่ะต่อโค้ดหมายเลขนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมวัดช้างให้หลังสถูปหลวงปู่ทวดสภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญหลวงปู่ทิมพุทธซ้อนสภาพดีเหรียญนี้ขอที่ 350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9ครบ3รอบปี 2506 สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะสภาพดีนะคะถือว่าสวยนะคะสำหรับเหรียญนี้มีการใช้มาบ้างนิดหน่อยเองนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงรัชกาลที่9ครบ3รอบสภาพดีเหรียญนี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระพุทธ25ศตวรรษเนื้อชินพิธีดีพิธีใหญ่น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สภาพดีนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญ25ศตวรรษเนื้อชินสภาพดีเหรียญนี้ขอที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อขอมหลังแบบวัดไผ่โลงวัวสุพรรณบุรีสภาพดีน่าเก็บน่าสะสมค่ะนี่ก็เดิมๆนะคะสภาพดีมากเลยนะคะ ผิวเดิมๆผิวสวยผิวเดิมน่าเก็บน่าสะสมค่ะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อขอมนะคะวัดไผ่โลงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพดีเหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างเก่ามากสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะเป็นพระหลักเลยนะคะสำหรับหลวงพ่อเงินนะคะนี่ค่ะถ้าท่านใดต้องการรูปภาพชัดๆเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆไม่ทราบปีสร้างสภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อเทพฮินดูเทพเจ้าจีนกระไหลทองไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะกระไหลทองค่อนข้างที่จะเปิดเล็กน้อยนะคะมีการใช้มาบ้างนะคะหรือไม่นะคะโดนมือจับนะคะโดนเหงื่อโดนอะไรกระไหลทองสวยๆก็จะมีหลุดบ้างนะคะสำหรับองค์นี้ก็เช่นกันนะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อนะคะเทพฮินดูเทพเจ้าจีนไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่150ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนเก่าเนื้อโลหะผสมหัวเป็นรูปพระพุทธนะคะสองข้างเป็นยันนะคะดูเก่ามากเลยนะคะนี่ค่ะสองข้างเป็นยันแบบนี้นะคะ เก่ามากนะคะสำหรับแหวนวงนี้นะคะไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์นะคะเห็นไหมคะที่สำคัญราคาไม่แรงจับต้องได้เลยนะคะสำหรับแหวนเก่าๆวงนี้นะคะค่ะสำหรับแหวนเก่าเนื้อโลหะผสมนะคะสภาพสมบูรณ์นะคะวงนี้ขอที่250ค่ะเบามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นกวางเนื้อดินหลวง พ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะจังหวัดสิงห์บุรี สภาพดีน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดิมๆเลยนะคะถือว่าสวยเลยนะคะด้านหลังจะบอกชื่อวัดกับจังหวัดนะคะวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ เป็นกวางเนื้อดินลงแรกนะคะเห็นไหมคะสวยนะคะเดิมๆเลยนะคะค่ะสำหรับกวางเนื้อดินลงแรกนะคะหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสภาพดีองค์นี้ขอที่300ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินอุดผงพิมพ์หลวงพ่อปานเก่าไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะ อุดผงด้านบนนะคะเห็นไหมคะเป็นพิมพ์หลวงพ่อปานน่าจะขี่ปลานะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ไม่ทราบสำนักเลยนะคะ แต่สมบูรณ์นะคะสำหรับองค์นี้ค่ะสำหรับ พระนะคะพระเนื้อดินอุดผงพิมพ์หลวงพ่อปานเก่าไม่ทราบสำนักสภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่400ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงปากน้ำหลังยันเก่าไม่ทราบรุ่นสภาพสมบูรณ์นะเก็บหน้าบูชาค่ะนี่ก็ไม่ทราบรุ่นนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะคะ หลังยันไม่ทราบรุ่นนะคะพระผงวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นเลยนะคะค่ะสำหรับพระผงปากน้ำหลังยันเก่าไม่ทราบรุ่นสภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่350ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเนื้อผงสีขาวพิมพ์สามเหลี่ยมนะคะหลังยันเก่าไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านหลังเป็นยันนะคะไม่ทราบที่นะคะสำหรับองค์นี้เหมาในบ้านมาก็นำมาฝากแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับพระพุทธเนื้อผงสีขาวหลังยันพิมพ์สามเหลี่ยมไม่ทราบที่สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหลทอง ใต้ฮงจือซื่อกงปี 2539 สภาพสวยเดิมเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะสวยมากๆเลยนะคะกระไหล่ทองเต็มเหลืองเหมือนทองเลยนะคะที่สำคัญเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะค่าเลี่ยมก็ไม่ใช่ถูกๆแล้วนะคะเริ่มที่100เลยนะคะเห็นไหมคะประหยัดไปอีก100นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหล่ทองสวยๆนะคะใต้ฮงจือซื่อกงนะคะสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่250ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกระไหล่ทองลงยาหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษปี 2562 สภาพดีเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะนี่ก็สวยเดิมนะคะเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปใช้นำไปขึ้นคอได้เลยนะคะประหยัดค่าเลี่ยมไปอีกหลายตังเลยนะคะค่ะสำหรับเหรียญกระไหล่ทองลงยาหลวงปู่แสนนะคะสภาพสวยเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เหรียญนี้ขอที่300ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อกันหาชาลีเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบสำนักเก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้น่าใช้น่าบูชาค่ะเห็นไหมคะ นี่ก็เดิมๆเลยนะคะสำหรับกันหาชาลีนะคะเก่ามากนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะคะค่ะสำหรับรูปหล่อกันหาชาลีนะคะเนื้อชินตะกั่วเก่าไม่ทราบสำนักเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่350ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อชินตะกั่วองค์ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะสำหรับองค์นี้สภาพสมบูรณ์ไม่ทราบที่เลยนะคะไม่ทราบสำนักนะคะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้ก็น่าใช้น่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้นะคะค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะประหยัดการเลี่ยมได้เลยนะคะสำหรับ องค์นี้นะคะถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะสำหรับพระขุนแผนก็ มหาเสน่ห์นะคะอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะค่ะสำหรับพระขุนแผนเนื้อชินตะกั่วนะคะ สภาพสมบูรณ์เลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้องค์นี้ขอที่450ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระโคนสมอนะคะเนื้อดินพิมพ์นาคปกนะคะสภาพสมบูรณ์น่าเก็บน่าบูชาค่ะสำหรับองค์นี้เป็นพระเนื้อดินค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะเป็นพระพิมพ์โคนสมอพระพิมพ์นาคปกนะคะสำหรับท่านใดที่เกิดวันเสาร์ก็จัดเลยนะคะเป็นพระประจำวันเลยนะคะสำหรับพระนาคปกนะคะเป็นเนื้อดินนะคะ ค่ะสำหรับพระเนื้อดินพิมพ์นาคปกพิมพ์โคนสมอนะคะ สภาพสมบูรณ์องค์นี้ขอที่ 350 ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะกับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมวงต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระพุทธ 25 ศตวรรษเนื้อดินนะคะ พิธีดีพิธีใหญ่สภาพสวยพร้อมกล่องเดิมๆน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะ เดิมๆเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับพระ พุทธ 25 ศตวรรษเนื้อดินนะคะ สวยเดิมกล่องเดิมองค์นี้ขอที่ 500 ค่ะนะใช้หน้าบูชานะคะ กับพระดีๆ พิธีใหญ่ๆนะคะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ